อันนี้เล็กก็มาถึงนะครับ ใครที่ได้ดูเมื่อตอนสักพักหนึ่งนะครับ ที่ผมอัพคลิปไปนะครับ นี่ก็เป็นเทปที่3นะครับ จากคนที่ไม่มีพื้นฐานนะครับ อันนี้เป็นหลักสูตรเร่งด่วนนะครับ ก็คือ เอาให้มันเป็นไวที่สุดนะครับ เพราะว่า จะได้ไปขับรถพรุ่งนี้แล้วนะครับ อันนี้เราก็อยู่ในโหมดของการฝึกการออกถนนในที่ชุมชนนะครับ ต่างๆที่ว่าไม่ค่อยมีรถมาก แต่ว่าผู้ขับขี่ต้องฝึก นะครับ เรามัดระวังนะครับผม ช้าๆเราก็ดูหลบได้หลบนะหลบได้หลบ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ ต้องเจออยู่แล้วนะครับ ในชีวิตจริงตาม ชนบทนะครับบ้านเรา คนขับก็จะมีวิธีการคิดนะครับ ว่าการหลบการซิกแซกหลบอะไรอย่างนี้แหละนะครับผม อันนี้เริ่มมืดแล้ว ระวังรอบข้างให้ดีแล้วก็ความเร็วพอประมาณ ดูซิว่าจะหลบหรือว่าจะทำยังไงกับโจทย์นี้ดี เปิดไฟหลบขวาดีกว่านะ แล้วก็ค่อยๆไป นี่นะครับ หา ที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ เพราะการสอนเราสอนออกนอกสถานที่นะครับจะเจออะไรหลายๆแบบแน่นอนนะครับ ซึ่งไม่มีที่ไหนเขาสอนแน่นอนนะครับ นี่ก็ได้ชุมชนได้ถนนใหญ่ได้อะไรหลายๆอย่างครับ ระวังรถข้างหลังด้วย ระวังข้างหน้า อันนี้เป็นถนนในชุมชนนะครับ ก็จะมีทั้งรถ มีทั้งหมูหมากาไก่งัวควายมีหมดนะครับ <laughs> งัวควาย อีกหน่อยจากถนนเส้นนี้ไปก็จะเป็นถนนใหญ่นะครับ สำหรับใครดูนะครับ นี่ไม่ใช่เทปแรกนะครับ มีประมาณเกือบ 1,000 เทปนะครับ ที่ท่านยังไม่ดูนะครับ ก็กดติดตามนะครับ กดติดตามนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดทุกการอัปเดตนะครับ กดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ผมจะได้ ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาที่เรียนนะครับ ก็โทรเข้ามาได้ที่ 0883350072 นะครับ เบอร์เดียวเจ้าเดียวสอนนอกสถานที่ ถึงประตูหน้าบ้านนะครับ ผมลองมาปรึกษาดูได้นะครับ อันนี้เริ่มมืดละมืดมากๆเลย
เป็นกันเองมากครับ
<laughs> โอเคครับ ก็อย่างที่เห็นแหละนะครับ จะเอาแบบไหนผมจัดให้ได้หมดนะครับ ไม่เป็นเลยหรือว่าเป็นอยู่แล้วแต่ไม่เก่งสักทีนึงนะครับ มาได้เลยนะครับ ทุกรูปแบบ อยากได้แบบไหนเราจัดให้ได้นะครับ เร่งรีบแค่ไหน แต่ว่าจะต้องดูพื้นฐานกันก่อนนะครับ ก็ฝากเอาไว้สำหรับ ทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับ ผมสอนอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ จังหวัดหลักๆแล้วนะครับ ส่วนคลิปที่ท่านเคยเห็นว่าไปสอนอุดรหนองคายขอนแก่นบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ จังหวัดเลยนั่นก็คือการตกลงกันในส่วนหนึ่งที่พอเป็นไปสอนได้นะครับ ก็มาปรึกษาก่อนว่าจะโอเคกันไหมนะครับ ข้างหน้าเริ่มจะเป็นถนนใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ระวังถนนเพราะว่าเราวิ่งผ่านมาแล้วรอบนึง มันก็จะเห็นว่าตรงไหนมีหลุมตรงไหนมี ต้องชะลอต้องผ่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ออกมาจากการฝึกทักษะพื้นฐานแรก ๆ ในการฝึกให้ได้คิดนะครับ แล้วเขาก็จะคิดได้สบายๆแล้วครับ รู้จักวิธีเบรกวิธีผ่อน สังเกตดูผมจะไม่ค่อยพูดเรื่องนักเรียนว่าเขาจะต้องทำยังไงนะครับ สังเกตดูใช่ไหม
ครับครับ
มันจะเป็นออกมาเองของมันนะครับที่ผมไม่ได้พูดว่า เอาเบรกเบรกเบรกเอาหยุดหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีแล้วล่ะนะครับ เพราะนั่นคือว่าเขาได้มาเต็มๆจากการฝึกพื้นฐานนะครับ
ครับ
นี่ข้างหน้าก็จะเป็นถนนใหญ่แล้วนะครับ การออกนอกถนนใหญ่ก็เป็นพื้นฐานเดียวกันคล้ายๆกันก็คือค่อยๆไปเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวซ้าย ไปได้ไปไปไม่ได้เบรกชะลอนะครับ สถานการณ์ ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างนะครับ ดูให้ชัวร์ก่อนนะ โอเคนะครับสำหรับเทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับตอนนี้ถนนใหญ่แล้วก็มืดด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะใช้ความระมัดระวังในการช่วยกันสังเกตนะครับ เพราะว่ารถมันเยอะ ขอบคุณสำหรับการติดตามเทปนี้นะครับ